วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสัตตมหาสถานกัน สัตตมหาสถานเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าอย่างไรและคืออะไร สัตตมหาสถานก็คือสถานที่อันยิ่งใหญ่7แห่ง ที่พระพุทธเจ้าประทับเพื่อเสวยวิมุตติสุข หรือสุขจากการหลุดพ้นภายหลังการตรัสรู้ โดยประทับอยู่แห่งละ1สัปดาห์ รวมทั้งหมดเป็น7สัปดาห์ ในคัมภีร์มหายานและคัมภีร์อรรถกถาลังกา หลายเล่มระบุว่าพระพุทธเจ้าทรงใช้เวลา7สัปดาห์นี้ทำสมาธิในอิริยาบถต่างๆ ในแต่ละทิศรอบต้นพระศรีมหาโพธิ์และตลอดระยะเวลานี้ได้เกิดเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ต่างๆขึ้นมากมาย ปัจจุบันสามารถระบุตำแหน่งที่ตั้งของสัตตมหาสถานที่ชัดเจนได้เพียงบางแห่งเท่านั้น โดยจะพบว่าบางแห่งเนี่ยตั้งอยู่รอบวิหารมหาโพธิ์แต่บางแห่งก็ตั้งอยู่ไกลออกไป ซึ่งสัตตมหาสถานเหล่านี้นะ บางแห่งยังเหลือสิ่งก่อสร้างต่างๆ เช่นสถูป วิหาร ทางเดินจงกรม ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงการเสวยวิมุตติสุขที่เกิดขึ้นณบริเวณนั้นๆ ในขณะที่บางแห่งก็ไม่มีร่องรอยอะไรเหลืออยู่เลย และในคลิปต่อไปเราจะพาเพื่อนๆไปชมแต่ละสัตตมหาสถานกัน